อ่ะ อาจารย์วรัตน์นะครับดรวรัตน์จากนิด้านะฮะที่ปรึกษาทางเรื่องของ การข่าว fake news ของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็ออกมาจวกนะฮะว่าช่องสามเนี่ยนะครับ นะ เออมันนำเสนอข่าวไอ้เนี่ยหมอบุญเนี่ย ไปดีลไฟเซอร์มาไอ้ไปดีลไฟเซอร์มาแล้วปรากฏว่าโอ้หักโควต้าจาก อาสภากาชาดไทยเนี่ย นะโอ้บอกไปหักกันมา เออการนำเสนอข่าวแบบนี้เนี่ย นะฮะหมออาจารย์ นะ อาจารย์จากนิด้าเขาบอกเลยเอ้า ทำไมช่องสามนำเสนอข่าวแบบนี้ล่ะนะ เออ นำเสนอข่าวแบบไม่คิดจะตรวจสอบกันเลยเหรอ ไม่คิดจะถามอากาชาดเขาเลยเหรอ นำเสนอนำเสนอแบบนี้ได้เหรอ ฮะ เออ นำเสนอแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวข้อเท็จจริงไม่มีอะไรเลยตรวจสอบไม่มีอะไรเลย หาว่ากาชาดนี่ไปเอาหักโควต้าจากหมอบุญมาหมอบุญไม่ได้เพราะกาชาดอะไรเนี่ย แล้วสุดท้ายก็ออกมาขอโทษแบบ อ่าแถลงขอโทษแบบ อะไรแบบเงียบๆว่างั้น <coughs> นี่ฮะ นี่ครับหลายรอบแล้วช่องนี้หลายรอบแล้ว เสนอข่าวแบบแชร์ให้มันแชร์ให้มันอันนี้ก่อน งาบข่าวมาก่อน นะ งาบข่าวอะไรที่มัน fake news fake news เนี่ยงาบมาก่อนงาบเสร็จปุ๊บก็ค่อยเอางาบของ ที่จริงมาแชร์ ปรากฏว่าไอ้ที่ fake news ตอนแรกนี่แชร์ไปกันสนั่นหวั่นไหวเรียบร้อย ไอ้นี่ก็เหมือนกันที่บอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ให้สลับขั้วกันอ่ะ ก็งาบมาก่อนเลยรีบงาบมาก่อนเลย พอสุดท้ายบอกเป็นไง ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะเขาไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้ ห้ามให้สลับกันแต่ว่า ให้แพทย์แนะนำสลับได้ นี่ ก็ปรากฏว่าคนก็เข้าใจผิดกันไปแล้ว นะฮะ นี่ครับ เนี่ย โฆษกรัฐบาลครับมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยฮะ ให้แต่ เนี่ย <laughs> ทางอาจารย์นิด้าเนี่ยวรัตน์เนี่ยวรัตน์ออกมาชี้แจงอย่างเงี้ยนะครับ นะจริงๆควรจะฟ้องได้แล้วนะฮะควรจะฟ้องเหมือนช่องไทย พี บี เอส น่ะเอาสักคดีหนึ่งเถิด นะ เอาสักคดีเถอะ เอออย่าให้ภาคประชาชนต้องลุกขึ้นมาทำงานเองเลยวะ โฆษกประชาโฆษกทิพย์เนี่ยรู้จักไหมเนี่ยต้องมาชี้แจงทุกวันทุกวันเนี่ย ฮะต้องมาด่าแทนให้ทุกวันทุกวันเนี่ย เออ หน่วยงานรัฐบาลฟ้องมันสักทีเหอะ ดี อี อ่ะมีไว้ทำไม ฟ้องอยู่อันเดียวแล้วก็เลิกแล้วหายเงียบไปเลยตอนตอนตอนเนี้ย นะ ฟ้องช่องไทย พี บี เอส หึ่มหึ่มโอ้เราก็ดีใจบอกโอ้ทำงานแล้วเว้ย ปรากฏว่าเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วหายเงียบไป หายเงียบไปเลยป่านป่านนี้ เออถ้าไม่โดนจี้โดนอะไรก็คงไม่ทำงานหรอกมั้งเนี่ย นะฮะ โอ้ย นะ สงสารอาจารย์นิด้าว่างานแกเยอะจริงๆนะจริงๆควรจะตั้งอีกหลายๆคนนะ อาจารย์นิด้าคนเดียวไม่ไหวหรอกตั้งควรจะตั้งสชอมาด้วย นะ ควรจะตั้งแอดมินด้วยเป็นโฆษกทิพย์ตั้งมาเลย เอาเงินมาเดี๋ยวมันจะฟ้องให้ นะเอาส่งทนายมานะ ส่งทีมทนายมาหน่อยดิ เดี๋ยวจะฟ้องให้ นะครับเดี๋ยวจะฟ้องเช้าฟ้องเย็นเลย เอาคดีไม่งั้นไปสิบคดีเลย นะ ฝากถึงลุงตู่หน่อยนะ ตั้งแอดมินเป็นโฆษกทิพย์หน่อยถ้าไม่ตั้งก็ช่วยไปส่งทนายไปให้อาจารย์นิด้าเขาหน่อย นะฮะสร้างทีมทนายให้แกหน่อย นะให้แกมาแถลงเช้าแถลงเย็นอย่างเงี้ยเหนื่อยแทนแกเหลือเกิน เออ ไปตั้งแกแล้วก็ไม่รู้ว่า ให้ทีมทนายแกหรือเปล่า นะ นะครับ เออ ปล่อยเช้าปล่อยเย็นแถลงขอโทษก็แถลงแบบเงียบๆแถลงใน เฟซบุ๊ก อีกต่างหากโอ้ อ้าววันนี้เราเสนอข่าวผิดพลาดอีกแล้วเราเสนอข่าวผิดพลาดอีกแล้วผิดพลาดตลอดผิดพลาดทุกวันผิดพลาดขออภัยขออภัยขออภัยอีกอีกขออภัยเรื่อยๆเออ ต้องขออภัยวันนี้เสนอข่าวผิดพลาดเออ นะ ไปผิดพลาดในคุกไป นะ